สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง โอ้ลมหนาวลมแฮง <laughs> เอาออกมาทางนอกครับมื้อนี้มาก้อยปลาครับพี่น้องก้อยปลา ก้อยปลานี่ไอ้ ก้อยบ่แม่นบ่ปลานิลบ่มีแต่ปลานิลปลาปากครับปลาตะเพียน นะครับใส่กับต้มต้มปลาใส่อันบักกอก โอ้ลมแฮงโตลมโลดพี่น้องมื้อนี้กับแจ่วขี้ปลานะครับกับผักผักซี่ผักกาดนะครับนี่ ขมิ้นขาวนะครับเอามากินแกล้มกับผักกระโดนเนี่ยยอดผักไส้เนี่ยมาใส่กับข้าวเหนียว อื้อ ไอ้ต้มฮ้อนๆก็สิเย็นเบิดแล้วล่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้อยู่ทางในก็แห้งทางนอกก็แห้งเอาใส่ทางนอกนี่ล่ะโลด มาพี่น้องมา โอ้แจ่วอดตัวดีขนาดโอ้ยพัดใส่ตาได้นี่ เขาเขาคุ้มตาบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ อืม ว่าสิสดฮ้อนๆเย็นเบิดแหละ วังหันลมบ่แห้งจังว่าออกมาข้างนอกพี่น้อง บาดออกมาแล้วโอ้ย ยามันเบิ่ง พันใส่กับผักกระโดนนี่ คักอยู่ อู้ย เบิ่งหมากมะระหมากผักไส่ มีแต่รุ่นนี่เก็บก่อนแล้วพี่น้อง <coughs> เก็บก่อนมันใหญ่แล้ว เบิ่ง ยุบ ใส่กับ ก้อยปลานี่คัก อืม เซาลมจักหน่อยเด้อ เดี๋ยวฝ่าลมมาเด้อ อืมใส่บักกวาก สมปลาไหลปลาไหลจังหน่อย <laughs> โอ้ยนี่แหละ สมไปแหลมบ่พี่น้อง สมไปแหลมสมปลาไหล เบิ่ง ลองมึงผักกาด จักสิกินผักหยังเนี่ย ลมบ่ลมซื่อลมแฮง เว้าหลายแหน่เด้อพี่น้องเด้อเว้ากลบเสียงลมไว้เด้อ เพราะว่าลมโตน กินในครัวก็ยังได้ยินเด้ ในครัวผัดอันฝูงบินต่ำหลายครับ วันใส่แซลมอน มื้อนี้ใส่ปลาสะ <laughs> พี่น้องท้วงว่ามันยอดบักบวบว่าซั่น อันนี้ยอดผักไส้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ว่างก็ ยอดผักไส้ยอดใหญ่ๆงามๆว่ามันยอดบักบวบ แนวกวาง น้ำต้มนี่เอามาสดเอามาสดแจ่มซื่อก็แซ่บ บ่ต้องกินเนื้อปลา ในต้มดอกพี่น้อง อืม ส่วนพริกโอ้แต่ว่าเผ็ดคักเด้ พริกเจ๊กพริกอิหยังล่ะเขาเอิ้นทางบ้านบ่าวท้าวเอิ้นพริกเจ๊กพริกเขือบ่ เผ็ดเด้พี่น้องเผ็ดฮอดกกหูพู้นเด้ อื้ออ๋อ ผักกระโดนแถมมดแดงตัวนี้ <laughs> ใช่ตรงผม พี่น้องว่าใจกับสอเราสอพอดีเลยครับอืมมันก็สิพอดีบ่จักพี่น้องยามนี้หนาวๆตึกปลาจากหนองขึ้นมาเนาะก้อยใส่สีส้มๆแจ่วขี้ปลาใส่นำนี่แล้วก็ยุบพี่น้องเอ้ยต้มปลายังเป็นหม้อพี่เด้อพี่น้อง <laughs> ยกใส่หม้อมานำเพื่อซดน้ำมันเบิดเด้อเนื้อบ่เท่าใดดอกเอาน้ำมาซดเห็นมะกอกแล้วคิดคิดอยากก้อยปลาแซ่บคนละแบบครับกับปลาแซลมอนอยู่นี่มันล่มโตนทงพี่น้องแจ่วขี้ปลาก็ขมอำลำครับ อืมบรรยากาศครึ้มครึ้มแน่แดดแน่มื้อนี้สิแดดก็บ่แดดสิครึ้มก็บ่ครึ้มแจ้งวะครึ้มวะอยู่ <laughs> แจ้งวะครึ้มวะจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยส่ำนี้ขมกันอยู่ อืม ขมอ่ำๆดี คิดฮอด คิดฮอดแต่กี้เลยล่ะพี่น้อง ไปอั่นสระปลา ไปสระปลาอยู่ห้วย เอาปลามาก้อย ได้ปลาขาว ปลาซิวหมดแหล้ว ก้อยใส่บักกอก ก้อยแล้วก็ต้ม ดังไฟอั่น เขาเอิ้นหยังเกาะ เอาก้อนเส้าอะ พวกลุงเพิ่นก็ได้ อั่น สลทไป โจกบ่แม่นโจกพี่น้อง เพิ่นตัด อั่น เอาใบบั้งไม้ไผ่นะมาเฮ็ด ตัดส่ำประมาณสูงส่ำ ส่ำพอดีส่ำแก้วเป๊กน่ะพี่น้อง โอ้ เข้าท่าครับเพิ่นเฮ็ด ใส่ก่อนกินเพิ่นว่า <coughs> แต่กี้มีแต่ปลาอั่น ปลาธรรมชาติครับพี่น้อง ปลาขาว ปลานิลจั่งซี้ คุมื้อปลาเลี้ยงมันหลาย โอ้ ใส่บักพริกว่าหั้น เผ็ดจ้าวจ้าวเลย ซดน้ำบกวาบวาบเลยพี่น้อง <laughs> อืม โอ้ย ใส่บักพริกเข้าไป อืม ว่ามันสดบับๆ ถ้ากิน โฮมกันหลายๆคนอยู่หิมหนอง แห้งแห้งคักเด้อพี่น้องแห้งแต่สิแซ่บ เมนู เพิ่นกินแล้วคุยกันนำเด้ ไว้ตักอีกกระเทิน มันสิบ่เบิด อื้อหือ เบิดหลายเด้อพี่น้องเขาก็ได้ <coughs> เล็งทั้งน้ำต้มดอกหลาย อืมวานนี้แซลมอน มื้อนี้ปลาบ้านเฮาพี่น้อง <laughs> ความแซ่บมันต่างกันอยู่เด้ อันนั้นคือ ดิบแบบบ่ต้อง ปรุงบ่ต้องคั่นแบบ อันนี้คือเราต้องคั่นเอาน้ำข้าวมันออกมันก็ข้าวเด้พี่น้องปลาปลาบ้านเฮา โอ้ย อืม พี่น้องมันสิว่าต้มใส่ใบสามแง่มบ่คือสดดีเด้อว่าซั่น <laughs> อันนี้ได้ยินเขาเจ้าเว้ามาเด้พี่น้อง ใบสามแง่ม ใบสามแง่มใบผักชีเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ใส่ครับพี่น้องบ่บ่มี นะครับบ่มี บ่เคยใส่จักเทื่อนะครับแซ่บกับการปรุงนี่ล่ะนะครับแซ่บน้ำนอนขี้มือคั่นคั่นอันเอาน้ำอันนี้มันใส่ นะครับโอ้ แซ่บๆกรอบๆกับใส่กับผักใหม่ๆนี่คักอีหลีพี่น้องเพียงแต่ว่าลมแฮง จักพี่น้องสิได้ยินบ่ได้ยินล่ะพี่น้องก็ก็คือสิได้ยินเนาะพี่น้องเนาะเอา บรรยากาศใต้ฮ่มม่วง นะครับมื้อนี้ทางหลังนี่ก็เป็นสระหม่องนี่ละหม่อง น้องสาวเพิ่นเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนี่ล่ะนะครับหันมา หันหันหน้าเข้าหาลมนะครับสู้ลมจังหน่อยนั่นงดลมแหละเดี๋ยวก็มาอีก <laughs> ไปคราวเดียวไปคราวเดียวแล้วก็มานะครับช่วงนี้ก็ ยามหนาวก็รักษาสุขภาพนี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่อ่าหลายๆจังหวัดนะครับตอนนี้ก็หนาวลมหนาว นะครับจะโอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จังหวัดใดที่อยู่ใกล้ภูนะครับจังหวัดใดที่อยู่สูงเนาะก็สิมีหมอกมีลมเย็นบ่ลมเย็นไหม อากาศมันสิเป็นเย็นๆน่ะ นะครับบ่มีลมแต่ว่ามันเย็นนะครับก็รักษาสุขภาพนี่เด้อพี่น้องเด้อบางหม่องก็ฝนตก นะครับบางหม่องฝนตกคือจัง อ่าหลายๆหม่องที่เพิ่นออกข่าว ทางภาคใต้ภาคต่ำนะครับจักตกบ่ตกล่ะพี่น้องเอ้าก็ ขอโทษขออภัยนะครับหลายหม่องที่ ลมหนาวหลายหม่องที่ฝนตกก็รักษาสุขภาพ นะครับรักษาสุขภาพให้ ร่างกายแข็งแรงบ่าวท้าวรอดมาว่าหั่นนี่อาทิตย์หนึ่ง นะครับเสียง เสียงไปเลยเสียงเหมอนะครับ <laughs> อาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับก็เสียงกลับขึ้นมาแล้วนะครับเป็นปกตินะครับเอ้า คลิปนี้ก้อยปลานะครับก้อยปลาสะโตลมหนาวแซ่บๆใส่กับผักจากสวนแม่บ่าวท้าวนี่ล่ะแซ่บๆฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ